สวัสดีค่ะ วันนี้ยายนัดพามากิน ได้เมนูอันนี้นะจ้าพี่น้องจ้า ได้ เนื้อกวางป่าที่ยายนัดเฮ็ดเนื้อแดดเดียวให้เบิ่ง คลิปนั้นแล้วเนาะจ้าพี่น้องยายก็เลยเอามาทอดเนาะจ้า กับแหนมซี่โครงหมูเนาะจ้าพี่น้องกำลังเปรี้ยวพอดีได้จ้าพี่น้องจ้ากำลังแซ่บเนาะค่ะเนาะยายซีมึงแล้วแซ่บอีหลีวุ้ยมาเด้อค่ะได้มากินข้าวนำยายนัดจ้า
โอ้คนรวยนะกินมา
มีกระเทียมจ้า แล้วก็มีขิง มีขิงเองแว่มีบักแตงเนาะพี่น้องกินข้าวเจ้าเนาะจ้ามื้อนี้ กินข้าวเจ้ากับพริกผงเนาะค่ะแจ่วพริกผงแดงๆเลยพี่น้อง มาเด้อจ้าเด้อแซ่บๆนำกันจ้า ลุยเลยค่ะวันนี้เป็นคนไทยนะคะ อ้าวผู้ใดบ่เคยกินเนื้อกวางป่ามากินนำยายนัดเด้อครั้งแรกเด้อจ้าพี่น้อง ใส่งาเนาะค่ะตอนเฮ็ด แซ่บแซ่บแซ่บ กระดาษกัน อร่อยค่ะอร่อย โอ้โอ้ แซ่บไปเลยพี่น้อง คือกุ้งหมู เห็นกันปะนะ <laughs> ซี่โครงอ่อนๆเลยดิจ้าเนี่ย โอ้ยแขนเขาพี่น้อง นั่งกัน กระเทียม กินอะไรโควิดให้มันหนีเร็วๆก่อน พี่น้องให้กินกระเทียมมันเผ็ดอยู่ข้างผงแก้มว่าจ้ะ มันเผ็ดเผ็ดเนาะ กินเข้าไปแล้วถือผงแก้มมันเผ็ด แซ่บแซ่บ เนื้อกวางป่า มันเป็นรสชาติจังซี่ติปานใดพี่น้อง ตอนเอามาหั่นอยู่มันเป็นเนื้อแดงๆเนาะจ้าพอเอามาตากแล้ว เป็นเนื้อดำๆเนาะพี่น้องเนาะ แต่มันแซ่บอยู่จ้า
5 โมงอะ
แซ่บอยู่พี่น้อง ทั้งสอนทั้งมือ พริกสดจ้ะ มาพริกป่นสั้นนะพี่น้อง ขิง ยำกระดูกอ่อน ขิงพี่น้อง แซ่บอีหลี ทั้งสอนทั้งมือ ลูกโดดพี่น้องลูกโดด สองลูกเลยจ้ะผู้ใดกล้ากินคือยายนาดบ่นี่เผ็ดเผ็ดตายบ่เรื่องนั่นนี่ ลดบ่ได้ดอกความอ้วนพี่น้องเอ้ยก็ไดิกินแบบนี้เนาะจ้ะ ผู้ใดกล้ากินลูกโดดเทละสองหน่วยคือยายนาดบ่นี่พี่น้อง พริกขี้หนูสวนนะคะนี่พริกป่นสั้น ปาด เผ็ดเผ็ด อร่อยค่ะยั่วๆเลย เนื้อกวางปลาพี่น้องว่าจะเฮ็ดแห้งไปบ้านบ่ได้ไปซ้ำ กระดูกอ่อนหมูคักเลยจ้าพี่น้องแซ่บๆ แหนม กำลังเปรี้ยวพอดีแล้วจ้ะ ละข้างหมดยกพอดีพี่น้องจะกินโดนหลายเพิ่นว่าตีละข้างเป่งๆอิ่มถ่ออิ่มถ่อเพิ่นว่า พี่น้องเคยกินเนื้อกวางป่าว่าพี่น้องของแท้เลยดิจ้าเนี่ย
เขาเลิกงานก่อนแล้ว เขาเลิกงานก่อนแล้วนะ
ครั้งแรกที่กินแล้วจ้ะ
มาก่อนทำงานก็ทำงานก่อนเพื่อนนะ เลิกงานก็ทีหลัง
ครั้งแรกครั้งแรกกินเนื้อกวางป่านะจ๊ะเนาะ กระเทียม เผ็ด พี่น้อง อิ่มพอดีค่ะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ผู้ใดอยากกินเนื้อกวางป่าสั่งยายนัดได้เด้อจ้า ราคากันเองพี่น้อง เนื้อแดดเดียวแล้วจ้า ไปเอาเขาเจ้าล่ามาจากป่าสดๆเลยจ้าพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาแยงเนาะค่ะเนาะมาส้มค่ะ มากะไลค์แชร์กะแชร์อย่าลืมนะคะเด้อ ไปสับตะไคร้มาใส่ต้มปลาเที่ยวหน้าเนาะจ้าเนาะพี่น้องจ้าขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้าให้อยู่ดีมีแห้งนะคะเด้อมีสุขมีลาภให้ถึงลอตเตอรี่แล้วค่ะเด้อพี่น้องสุขุสุขคนจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ